สอนข้าราชการบำนาญครูค่ะ
ผมกำลังใจครับผ่านดอกไม้ของเรานั่นเองครับโดยเราจะแบ่งครับ
ค่ะ สีแดงนะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนน
อย่าลืมนะครับผมสามารถส่งมอบกำลังใจให้กับสาว สูงหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักสี่สิบหกครับ
บรรดาพี่เลี้ยงที่คอยอยู่เบื้องหลังความงามของนางงามทุกๆท่านนั่นเองค่ะ มาในชุดผ้าทอ
ใช่ครับ
จะอยู่บริเวณด้านหน้างานของเรานั่นเองตรง
สามร้อยคะแนนครับ ว้าว
เป็นอีกหนึ่งชุดค่ะ ต้องขอใช้คำว่า
บนเวทีนี่ชุดมีการเล่นแสงเล่นไฟนี่ระยิบระยับมากๆครับ
เสียงปรบมือนั้นเป็นกำลังใจแล้ว มอบดอกไม้เป็นกำลังใจเพิ่มเติมได้นะคะ
มาพร้อมกับชุดนะครับผมผ้าทอการนะฮะสีเหลืองตัดด้วยสีม่วงครับ
เป็นสีที่ตัดกันอย่างชัด หนึ่งร้อย คะแนนและ สามร้อย คะแนนค่ะ
ใช่แล้วนั่นเองครับสามารถส่งมอบให้กับสาวงามของเรากันได้เลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับผมจากเสียงเชียร์นะฮะ ครับผมสามารถนะครับผมส่งมอบกำลังใจนะครับผมให้กับเหล่าสาวงามของเรากันได้ครับผมอย่างเน้นย้ำเลยว่าดอกไม้ของเราวันนี้
ชุดมีความหวานฟุ้งฟิ้ง
ว้าว
นี้นอกจากเหล่าสาวงามของเราที่ถูกโฟกัสด้วยสายตาของทุกท่านที่เชยชมในความสวยงามแล้วค่ะ สำหรับคณะกรรมการตอนนี้ค่ะ ส่งสายตาขอคะแนนจากคณะกรรมการของเราอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว
ใช่แล้วเรียกได้ว่าหนักใจแทนท่านคณะ ครับ
นอกจาก ตัวนางงามเองจะต้องมีท่าทีที่สง่าสวยงาม ยังต้องโชว์ความโดดเด่นของชุดด้วย
ใช่แล้วนะครับผมต้อง present ผ้าทอการของเราด้วยนั่นเองครับ
มากๆเรายิ่งอยู่ใกล้ต้องบอกว่าสวยทุกคนไม่มีที่ติเลย
คือ
นางงามธิดากาญจน์ในชุดราตรีสั้นผ้าทอการนั่นเองค่ะ
ครับ
สาวงามผู้เข้าประกวดไทยศรีและบ้านหนองปริงนั่นเองค่ะ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนคน สุดนี้ยังคงความเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอยู่นะคะ
ประการทุกท่าน ดิฉัน ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามชื่อเล่นน้องโม นางสาววั
มีทั้งความหวาน และความเซ็กซี่อยู่ด้วยด้านหลังค่ะ
ใช่นั่นเองครับ ส่งเสริม
อาการของแต่ละบุคคลล้วนส่งผลให้เกิดโลกทัศน์แห่งมโนธรรม จนทำให้เกิดงานข้ามแม่น้ำแควในค่ำคืนนี้ค่ะ กราบเรียนท่านประธานการจัดงาน
เป็นอีกหนึ่งชุดราตรีที่มีความสง่าอย่างยิ่งค่ะ สำหรับทุกท่านยังคงสามารถที่จะมอบกำลังใจให้กับสาวงามของเราได้ตั้งแต่ในช่วงเวลานี้
ห้า ปี ปัจจุบันน้องแพรประกอบอาชีพพนักงานต้อนรับสายการบินซาอุเดียแอร์ไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน
สาวงามของเราเนี่ยได้อย่างลงตัวนะครับผมแล้วก็สวยงามมากขึ้นเข้าไปอีกครับ
แหมคุณเฟิร์สค่ะยิ่งรอบของชุดราตรียาวเราได้เห็นความงามของสาวงามเรามากยิ่งขึ้นจริงๆทุกๆคนเลยนะคะ ว่าเป็น keyword ประจำตัวกันด้วย
ใช่ครับมาออดอ้อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงท่านคณะกรรมการด้วยนั่นเองครับ
ทุกคนนะคะ ขอบความมั่นเบาๆด้วย
สวยงามมากๆนะครับ
ทางคณะกรรมการของเราตอนนี้ก็จะมี
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ เฟิร์มในฐานะเลื่อน
ผมดูลงตัวแล้วก็ส่งเสริมน้องเฟิร์นครับให้ดูโดดเด่นและสวยงามเป็นนางพญามากๆในค่ำคืนนี้ครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะยนต์โฉมทั้งด้านหน้า หรือ
ขอกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หมายเลขสิบ คิมกิกิรานาสะทองกัน อายุ สิบแปด ปี
เมื่อกี้ชอบในคำพูดหนึ่งของน้องมากเลย
ชอบไหม
ใช่ครับผมเมืองต้องมนที่ทุกคนต้องมาอ่า
ต้องมา อ่า
จะเป็นธิดากาญจน์ พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับจังหวัดกาญจนบุรี ฝากพ่อแม่พี่น้องและท่านคณะกรรม
ไปแล้วค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าในค่ำคืนนี้ใครบ้างนะคะที่จะได้เป็นผู้รับมงใน
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดครับผมที่ส่งเสริมตัวนางงามครับผมให้ดูบุคลิกภาพที่ดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้นมากๆครับ ครับนี
โอ้โห
่
เขาบอกว่าอันนี้เป็นจริตนางงามนะ
กับธิดากาสะพานข้ามแม่น้ำแควครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับในรอบชุดเริ่มที่หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองครับหมายเลขสาม
นะคะแล้วก็ได้ชมผ่าน ทางจอนะคะที่เราได้ถ่ายทอดสดให้ทุกท่านชมแล้วเนี่ยทุกท่านว่านางงามของเราสวยแล้วอยู่ใกล้ๆเพียงแค่ก้าวเดียวอย่างเราสองคน
จอบอ สวยมากกว่านะ ตอนนี้นะครับผมนางงามไป
สวยจริง สิบสองท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอ้โห
สวยมากครับ
สวยขนาดนี้งามขนาดนี้แล้วดอกไม้ทั้งสามสีไว้แล้วนะคะที่จะมอบให้กับเรา
ใช่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับได้แก่หมายเลข
และนี่คือหมายเลขสิบเอ็ดนะคะที่ได้
เองมาแล้วว่าเป็นชุดที่สวยงามแล้วก็ดูร่วมสมัยมากๆแล้วก็หวานเข้ากับเรียกได้ว่าสิบท่านนะครับผมที่ผ่านเข้ารอบสิบท่านสุดท้ายด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ได้แก่หมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขสิบหมายเลข
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ สวยมากครับ เก้า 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 สิบ สิบ และสิบครับใจประชาชนนั่นเองครับและรอบนี้ครับผมเราจะมาในรอบของรางวัลความ มูลค่านะฮะ ห้าพัน บาทนั่นเอง แล้วก็เงินสดนะครับผมมูลค่า ห้าพัน บาทนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ผมแล้วก็มอบโล่เกียรติยศครับ สำหรับรองชนะเลิศนะครับผมอันดับสองของเรานั่นเองนะครับพร้อมกับเงินสดครับผมมูลค่า แปดพัน บาทนั่นเองครับ แล้วก็นางสาว กาญจนะกาญชนกครับผมพุทธรักชาตินั่นเองครับหมายเลข นะฮะรางวัลที่ชนะครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีนางสาวปวีนาโพสีทองครับผมก็จะได้รับรางวัลครับผมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัลมูลค่า เจ็ดพัน บาทครับผมพร้อมทั้งสายสะพายโล่อันทรงเกียรติบริษัททูซิกออร์แกไนเซอร์จำกัดสนับสนุนเพิ่มให้อีก ห้าพัน บาทครับรวมเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองครับ
ค่ะและขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับรางวัลชนะเลิศธิดาการ
ผมและนี่คือธิดานะฮะการสะพานข้ามแม่น้ำแควประจำปี สองพันห้าร้อย
Organizer จำกัดสนับสนุนเพิ่ม ห้าพัน บาทรวมเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับนะฮะการประกวดธิดาการสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับผมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับและเป็นปีแรกนั่นเองฮะ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมถูกใจกันไหมฮะ
ขอแสดงความยินดีกับนางงามทุกท่านด้วยที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้
ใช่แล้วนะครับผมพิธีกรในค่ำคืนนี้ครับและวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วครับผมเฟิร์สรัฐนนท์
ครับ โอเคนะครับ